ไอ้เหี้ยแล้วเขาบอกว่าโซอี้จะมาด้วยเนี่ยเคยเห็นมีคนคาดเดาว่าโซอี้จะมา ปะเนี่ย
<laughs>
เห็นบ้านในเฟซอะที่มันมีคนโพสต์อยู่อะ ไอเด็กเหี้ยจะมา
เสียงดนตรีเบาไปเลย เสียงประกอบเบาไป ไวแชมเปี้ยนเบาไป
บอก เอ้ยพี่ผมว่า คิดว่ามันจะ nerf Aatrox หรือมันจะ buff Mortal Reminder วะกับตัดเลือด
ไม่รู้
เพราะตัวดูดเลือดเข้ามาสองตัวเลยนะเว้ยมีทั้งไอ้ฮิตเวอร์วิกแล้วก็ไอ้เหี้ย Aatrox หน้า แล้วก็เคนอีก
ไอ้เหี้ย
เคนล่างอะไรนะล่างรักว่าวะ
เข้าไปในสิ่งนั้น
เคนล่างอะไรนะที่มันดูดเลือดเยอะ
เชนซอแมน
กิน
นี่ซื้อวอวี่ก่อนเลย
เอารออะไรกันนะ
อะไรวะ
ลอยวะ เฮ้ยไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยรอไอ้เหี้ยนั่นน่ะ เรียบร้อย
มันไปไหนวะ
มันไปไหนอ่ะ ก็จะทำงานกัน
โอ้โหด็อก
มึงไปไหนเนี่ย กูหยุดคลิปไว้ก่อน
ไปด้วยดิเชิญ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 ผมพี่เอามากันหมดเลยทีนี้ก็
อ้าว อ้าว
อยากจะบอกว่าให้เชิญผมเข้าไปไม่ทันละ
มึงมั่วเลย
โอ้ยนี้
เหี้ย
ป่าไม่งั้นพี่ได้ไปซับแน่
นี่ซับพี่อะไร เดี๋ยวกูจะเอาวอวี่ไปป่ายน้อง
ไม่ปวดแขนว่ะแล้วพรุ่งนี้ หลังจากกลับพรุ่งนี้กำลังพักเลยแต่กลับมันมาว่า จะต้องไปพายเรือ ป่วย
เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าหยุด พุธพฤหัส
อะไรคือการที่มึงมาบ่นอะไรยิบโก
หยุดอะไรวะ
เฮ้ยแล้ววอวี่ไปอยู่ไหนวะอยู่ในไฟเตอร์ท็อปเลน
ก็ไม่รู้
เอา
บอกวี่
เอเปก เอเปกคืออะไรวะ
โอปิกไอ้สัตว์ไม่ใช่เอปิก
โอเปกเอฟ
อะไรเงี้ย
ไปแล้วไปกู้
กูเห็นเขาพูดเอเปกไอ้สัตว์ถ้ามึงไปต่อยกับครูเขาหนุนกูไม่รู้เขาพูดมาอย่างนี้
เคลีย เขาเล่นเซตอะไรกัน
เดี๋ยวกูไปดูเอเปกหรือโอเปก
เฮ้ยทำไมเล่น
เพราะว่าเอ
ไอเรือดูดเลือดอะ
เฮ้ยพี่
ทำไม
มีมดีกว่าตานี้ มีแต่มีมเท่านั้นแหละตาเนี้ย
ไม่
เขาเล่นรูนอะไรกันอะ
แต่ว่ามันมีมไง
วอวี่
เล่น
คอนเหรอ
เลทัลไมกะคอน
แต่ว่าปะมีมเชื่อกู
คอนกับเลทัล
มีประโยชน์ต้องมีม
คอน
ก่อนปีใหม่เดี๋ยวกูก่อนปีใหม่กูให้เม็ดแดงคนละตัวเดี๋ยว
เฮ้ยขี้โม้ชิบหายเลย
มีโมยใหม่เลยอาจารย์
โคตรขี้โม้เลยวะ โคตรขี้โม้เลย
ตังจะแดกตังจะแดกอ่ะไม่มี
เฮ้ย ทำไม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
เฮ้ยมั่วแล้วเฮ้ย
แล้วทำไมวะได้ป่าทำไมวะได้ป่าเอาไม่ใช่วะสมัยออก
วะดีซิน
มึงจะบอกนะว่ามึงจะไปทำอย่างนั้นน่ะ
เจ็บ
อย
ไม่น่าหีเดี๋ยวกูมาช่วย
ากสมัยขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้
โอ้โหเสียงในคลิปกู
อะไรไม่มันออกของซับได้เอาทำไมไปซับ
เสียงในคลิป กูแม่งจะชัดมากเลย
มันไปทับกูของซับได้ใช่ป่ะกูเล่นอยู่ไอ้ที่กูเล่นจีเราของซับมันเอาไปของซับได้
เสียง พวกผมมีด้วยใช่ไหม
ไม่
ไม่นะเสียงนี้
มันโดน มันโดนตัดตังคีปก็จริงแต่ว่าเวลาเราล้างคีปเพื่อนมันเหมือนจะไม่โดนมั้ง
เออมึงก็ออกเป็นโล่อะว่ามึงอาจจะไม่โดน ลองดูลองดูลองดู
เอ้ยว่าไปเอาบูว่าเดี๋ยวกูช่วย
ไปด้วยดิ อยากได้บูมากเลย
<laughs> กูไม่สนเพราะกูตายอาจจะได้คิวหนึ่งด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าไฟกันหมดอะ
ชื่อดาเลียสที่เข้าข่ายแบบว่า toxic ป่าวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เข้าข่ายแบบว่าชื่อไม่สุภาพ
อะโด อะไรวะคืออะไรวะ
มึงอ่านไม่ออกจริงเหรอจอร์ด
มาว่าอะไรวะ
หัวดอ
เออมึงอ่านไม่ออกจริงเหรอ
หัวดอ
มึงอ่านไม่ออกจริงเหรอจอร์ด
หัวดอ
เออกูยืน
สปีด
หัวดอ
อืม เออใช่ <laughs> มันอ่านอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดพูดเป็นภาษากลางมันจะหยาบคายแต่ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาใต้มันจะแบบว่า
หัวดอเย็ดแหม
ทั่วไป
ปิดการแจ้งเตือน
แก่เลย
เสียงอะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะ
ไปไป
ใครเขาเคาะอะไรวะ
ใครเขาทำอะไรวะแปะแปะ
ไปไอ้เหี้ยนกพี่โย พี่โยที่นกตอนเนี้ย
ใครเขาตีโรตี
<laughs> เสียงดีดนิ้วเป็นเสียงตีโรตีอะ
แปะแปะแปะ
เสียงดีดนิ้วเป็นเสียงตีโรตีอะ
ใครเขาตีโรตี
เฮ้ยออกของอะไรอะอุ้ย
ใครเห็นปะมีสแกนวาด
อุ้ยทำไมเขาช้าไงวะ
ขอมี
อัพ skill อะไรอะ
เอาเลย
อ๋อวาดได้
อัพ skill อะไรอัพ skill อะไร
อัพ skill หนึ่ง
ได้หรอ
มันคืออะไรโอกัด
ไม่เลยไม่ต้องมีสแกน
คำ
ลืมออกโล่วะ skill หนึ่งกัดแล้วเด้งเลือด
ปลาไปไหนอะแทนที่จะมาปลาใส่เกียร์เดี๋ยวปลาไปปลาโดนกูกูเดินอยู่ตรงคีปอะไรของมึงเนี่ย
โคตรอหังการเลย สบาย
กูไม่อยากไปเลยกูไม่อยากไปเลยที่เขาให้ไปมหาลัย
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอะ
อะไรไม่อยากไป
ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปแล้วจอด
ขนาดไหนกัน
เฮ้ยทำไม
เออดีละ
เฮ้ยทำไมกูมีไอ้เหี้ยหลังไหล
ไม่ได้ไปแล้ว
<laughs> กด skill สองกูหลังไหลมากเลยคืออะไรอะ
มันในนี่ไงมันจะตามกลิ่น
นี่ก็
โอ้ยเหี้ยขอโทษ
ในวงแหวนว่ะ
อย่าไปกดเล่นพี่มัน cooldown นาน
โอ้
แย่ว่ะแม่โทรมา
72วิโคตรเหี้ยเลย ไปดีกว่า
แม่มึงขยันโทร จอร์ดรักแม่วะถึงขนาดต้องวับกลับบ้านไปเพื่อรับสายแม่
แม่แล้ว skill สามทำอะไรได้อะ กดเลยแล้วกันเห่า
skill สามกดรอบหนึ่งมันจะ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่กดอีกรอบหนึ่งมันจะ fear
ใช่มันจะเฟีย
รอบตัว
มันทำให้เดินเข้าใกล้หรือเดินหนีวะเหมือนจะเดินหนีนะ
เดินหนีเดินหนี fear จะเดินหนี
เฟียเพเนโลปี ไอ้เชี่ย
โอ้ย
ไม่ได้
โอ้
โอ้เจอซ้ายมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเนตรวงแหวนเหมือนกันเว้ย เชี่ยมันเห็นกินเลือด
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเล่นบน
อุ้ย ว้า วิ่งเร็วมากเลยบอกว่า เฮ้ยช่วยด้วยมันจะบวกกูไอ้จอไอ้ใครตรงกลางกูมาแล้ว
ไม่ผมโดนบวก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 ไม่เอา สนคีป
ไม่
สนคีป
ฝันแล้ว
พี่เตียนี่ฟุตไม่ทันละแฟด
ฝันเดียวแล้วมึงเห็นตัวข้างหลังไหมตัวกูหันไปตีแล้วก็
ขอโทษ
เฮ้ยเชี่ยกูวิ่งตามโอ้โหสัญชาตญาณดิบ เอ้ามันเอาบูกูไปละ
อะไรพี่ผมจะตายเยอะ
เอาบูกูไปละ
อะไรพี่เดี๋ยวมันจะตายเยอะผมจะตายเยอะเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ผมรอท้ายเกม
มันเอาบูกูไป
กูขอตะเก็บตะแตกเยอะๆได้ไหมอ่ะ
แล้วก็รอเอาบูมันไงพี่
เชี่ยมึงเห็นมันเหรอไปเอาดิป่ะ
กินเลยกินเลยกินแล้ว
โซนดีจังเลยไม่ชอบเลย
เดี๋ยวหนูกินดึกๆ
บูแล้ว
กูไปตีทันนู
เหมือนผิดอ่ะ
โอ้มันเวล5เลยนะ
เหมือนไม่กินแล้วหนูผิดเลย
ไม่ทันแล้ว
สมัยแล้วสมัย
เดี๋ยวเก็บเอง
โอ้ยเฮียมันแก๊งตรงกลางได้ของไปเรียบร้อยเลยกู ชิบะตั้งนานนะเว้ย
กูเล่นกลางแก๊งกูได้ตอนเนี้ยแก๊งไปไอ้สัตว์
มันตายแน่เฮียมันเอามึงแน่ เฮียตายนะ กูว่าตาย มึงแค่อย่าตายเว้ย
อะไรวะนาลีชินกู
เฮีย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเล่นอย่างมั่วเลย
อติคืออะไรอติคืออะไรอติคืออะไรบอกกูดิ
กันพุ่ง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 
ที่คือกระโดดแล้วก็อีรัว
เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ลาดไอ้สัตว์ลาด
มีคนมา
ไอ้หน้าหี
มีคนมามีคนมา
ไอ้เหี้ยมา
ยิงไม่โดนเลยอะไรวะจอร์จลา
เอ้ย พี่จะไม่โดนแบนใช่ไหมถ้าผมพูดคำหยาบเนี่ย
นี่บอกว่าเฮีย
ๆไม่โดนเพราะว่าคลิปเก่าก็คำหยาบอย่างนี้แหละ
คลิปเก่ามันถึงปีที่แล้วเลยนะ เฮียสัญชาตญาณดิบกูมาแล้ว วิ่งมา
โดดเลยพี่
ไม่มีอติ
ไม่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 
โอ้ตาย ตายเฮียโดน skill สัญชาตญาณดิบ ทำการฉีกกระชากร่างกายออกอะไรก่อนนะ
เนียส
ออกอะไรก่อนดี
อะไรวะแค่กูพุ่งเจ็บพันนีฟุต3 เม็ดรวดนี่บอกกูจีเนียสแล้ว
ออกอะไรก่อนดีอะ
รีฟอร์สสิ
ไทยเหรอ ปึ๊บ
ใช่
ปึ๊บใครบอกจีเนียสวะ จีเซลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> กันดั้ม
กัดเด้อ
ว่ามันเห็นกูมันเห็นกูเฮ้ยมันจะเอากู
เอเบตก
เฮ้ยเชี่ย
เอเบตกเอเบตกจอร์ดเอเบกูตกเอเบกูตกเอเบกูตก
เฟีย เฮ้ยดาเลียสมาเฮ้ย กูตาย เอ้าเลือดกูเด้ง
ไอ้เหี้ยจอร์ดกูบอกเอเบกูตก
เด้งเลือดเฮีย คุยดาเลียสเดินมาอย่างไวเลยจะแม่
สวยอยู่ตัวเดียวสวย
ตายไอ้สัตว์
สวยจอร์ดยิงสวย
หัวขาดเลย
13ไม่ทัน แล้วพี่
ตายหาไปแล้ว
ไอ้ทำไมเอฟตกอ่ะทำไมเอฟตกอ่ะทำไมเอฟตกอ่ะเพราะอะไร
ถ้าดาเลียนมา
ไม่รู้
ตัดประตูเลยนะวะ
ให้มันอยู่ข้างบนมันจะมาได้ยังไง
เพราะอะไรทำไมเอฟตกทำไมอะไร จะบอกฉันท
เฟียี เฟียตี เฮ้ยมังกร
รู้สึก ฉันมองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกได้
โอ้โหรู้สึกแล้วไง ยังไงต่อ
รู้สึกเจ็บที่หน้า
นี่จะตายหาหมดเลยไอ้เหี้ย
พี่นอนเท้าวิ่งไวดิมังกร
ไอ้ที่นี่เป็นอะไรกับกูน่ะ ไอ้ที่นี่เป็นอะไรกับกูเนี่ยไอ้สัตว์ตีกูตีไม่เข้ายังจะมาตีกูอีก
มังกร เอามั่วออกสโลนี่กูเฟีย เชีย ควร
ดึงไม่ขึ้น <laughs> ดึงไม่ขึ้น
เชียนี่ อีเหี้ยแกแดกคอแม่ง หัวมังกรเลย เหี้ยกูก็หายเลือดมากเลยอะเหี้ย
วัดตอบ
ช่วยกูมังกรดิช่วยดิช่วยช่วยช่วยไอ้พวก
ไอ้เหี้ยวะ
บื้อ
กูขอโทษ กูจะเอานามิแม่งเสือกหลบทันกูเลยไปพุ่งโดนไอ้เหี้ยนั่นแทน
มันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆมันมาแล้วอย่ามัวแต่แพ้วเร็ว
ตายเลย
กูเหี้ย
ไอ้เดี๋ยวตาย ขอโทษว่า
ตามพี่ได้
รถสิบล้อมันแรงมันเบรกไม่อยู่
เฮ้ยมึงไปเอาบูมันดิเด็ก กูรอแดกมันไอ้เหี้ย ฟอไฟ เฮ้ยฟอไฟมาแล้ว ใช่อะไร นี่ไฟอ่ะ เชียอะไรระเบิดเลยมึง เชียเชียโว้เดเมจ มึงดูกูกัดคอมันดิ
มันนะ
ช่างหัวช่างหัวลีฟมัน
เหี้ย เหี้ย
ปกติคนเอาลีฟดีกว่า
ไอ้ว่าไม่ต้องห่วงเรามีลิฟต์ประจำตัวที่อยู่ทั้งเกมไว้เนี่ยเลนกลางเลย
เอ้า
เดี๋ยวป้อมหมดเดโมลิตมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
เอามั่วเฮ้ยกูมั่ว
ไม่ เอาไปเอาไป
กูมั่วกูมั่ว เอา
แฟดปะวะ
โอ้ไม่ทัน
กูแปด
ไม่ทันแล้วปล่อย
เอาดิ
พวกแฟดทำไมเนี่ย
เหมือนมึงแรงอ่ะมึงแรงอ่ะสะกิดกูเหรอ
เอาบูหาย
เอามั่วเอามั่วเอาเฟียเทเนโลปี้
Enemy is unstoppable.
เอ้าไอ้เชี่ยที่ทำอะไรอ่ะ
Enemy turret destroyed.
โอ้ตายเลยอ่ะ
Enemy double kill.
เอ้า ไอ้เหี้ยที่ทำ อะไรอ่ะ
Enemy is dominating.
ว่าจะดักอะไร
อะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
มึงอะอะไร
มึงอะไรอ่ะมึงอะไร ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะพิมพ์ด่ามึงนะ โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ต้องตัดออก
ย มึงคนเดียวอ่ะหก
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
มึงคนเดียว6ตัวแล้วนะไอ้เหี้ย
ชอบ skin ใหม่มากเลย เออวิลเลนจิน
ตัวขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ
แตก
ก็ ไอเทคมันตะเวลหลบกูเลย
ฟรีอ่ะกัด skill
ไอ้จอร์ดไอ้เหี้ยแต่กู
2ทำอะไรได้นะ
skill สอง
แล้วมึงอยู่งี้
เวลา
อยู่เลยมึงละ
มีคนอยู่ใกล้ๆอ่ะเวลาพี่กดอ่ะมันจะทำเครื่องหมายไว้
Ally slain.
แล้วไงต่อ
แล้วเวลาวิ่งเข้าหามันจะวิ่งเร็ว
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดเลือดครึ่งหลอดมันวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องกด แล้วก็ passive เป็นถ้าเกิดศัตรูมีเลือดน้อยกว่า50มั้งมันจะตีเร็ว70%
มาม่ามึงบอดไปเนี่ย
โอ้ ไอ้พวกมึงบวกอีกแล้ว
เอามาเล่นอย่างกาก
กูว่าตายแน่ๆแหละตรงนั้นน่ะ
Ally slain.
นั่นไงไม่ต้องขาดคำเลยตายหาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้า
เฮียมึงไปคีบ
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยแล้วไงเฟีย
Enemy is godlike. Middle turret is under attack. Turret lost.
เป็นอะไรกับการชอบแย่งกีบเล่นกูกันวะ
ตายหามาแล้วคนแย่งคีบมึงไอ้เหี้ย
Middle turret is under attack.
แล้วออกอะไรต่ออ่ะออกแทงแล้วนะ
บางกีบจะดันทำไมไม่ยอมมาทำไมไปกีบกู
Turret lost.
ตอริเกตได้มั้ย
ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
Enemy is legendary.
มันเดินมาข้างหน้ามึงอยู่แล้ว
โอ้จะตายเหี้ย ไอ้สัตว์อยากแหลกเลย ไม่กูแหลกขนาดนี้วะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยนี่โดดไปเลยเอา
เราไปไหนอ่ะ
เอาโดดไปตายเอา เล่นอิเล็กโทรคิวด้วยเอา อะไร damage จากไหนเอา
Enemy is legendary.
damage จาก Electrocute แหละ
เออ
แต่มันไม่เกิดไง
บวกไหม ไหว
Top turret is under
อยู่ไหน
ไหวอยู่นะ
attack.
เอา
อ้าวอ้าวอ้าว
มั่วเอามั่วเอามั่ว
เอามั่วเลยทีนี้
เอามั่วเลยทีนี้เอา มั่วเลยเอา แดกแล้ว โอ้ย เหี้ย
Enemy killing spree.
ไอสัตว์ damage เออ
Enemy slain. Shut down.
จอดแรงไอ้จอดแรง
ยิงไป ไอ้เหี้ยอย่าโดนอะไร นะเออยิงเข้าไปยิงเข้าไป
Double kill. Enemy slain.
ตามไปยิงมัน สีมัน เออ
Triple kill.
เหี้ยลากหัวคม
Killing spree.
ชนเลยเอ้าไอ้เหี้ยใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ มึงใครอ่ะ
Quadra kill.
อุ้ยแผ่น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 ตามไปเก็บมัน
Rampage.
แทน
อย่ามันไปอย่ามันไปมีเหี้ยอะไรไหมเจ้ามันดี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 
Shut down.
อะไรอะนะ
มันดี ยิงเปี้ยงเย
Pentakill.
สวย
้
Unstoppable.
วู้เบ้
Ally slain.
กูขอโทษขอบคุณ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 
Ace.
เหี้ยอะไรเต็ม
ตกลงมึงจะขอโทษหรือมึงจะขอบคุณสักอย่างหนึ่ง
จ้าช่วยกูด้วยจ้าช่วยกูด้วย
หนี หนีหนีหนีไปหนีไป
จ้าช่วยกูด้วยมันจับกูไม่ตายมันจับกูไม่ตาย
Ally slain.
โคตรมั่วเลย
Enemy turret destroyed.
เฮ้ยกูมาแล้ว
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยกูมาแล้วเฮ้ยกูวิ่งมาแล้ว
มึงจะโวยวายทำไม
ตามกลิ่นเลือด
เฮียตีใส่ดาเลียสเลย
เดี๋ยวกูหามันก่อน
อันติไม่มีดาเลียไม่มีติดาเลียไม่มีติ
พี่เอามั่ว
อ้าว
เอาแดกเลย
You have slain an enemy.
กูแดกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ยพี่
โอ้
สวนสวนพี่สวนสวนสวน
เกินอะ
You have been
สวน
สวยได้แค่นั้นแหละ
slain.
หมดแล้ว
ตอนแรกอะไอ้นามิไอ้ตัว
Enemy double kill.
แบตเตอร์คิวอะนามิปะวะเมื่อกี้
Ally slain.
ไม่ใครสัก
กลัวว่า slow
ใครสะ
กลัวว่า slow มันกลัวว่าไอ้เทมเพส slow มันอะมันจะตาย
ไปตายกี่เหี้ยดาเลียส
The enemy team has slain the Rift Herald.
ดื้อชิบหายเลย ไปยังไปยัง
Dominating.
เฮ้ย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 มังกรมังกรมังกรเบาเบาเบา มึงโง่ปะเนี่ยหวานมึงโง่ปะเนี่ยพอก่อนมังกร
Enemy turret destroyed.
โอ้
เหี้ยไอเด็กตายแล้วไอ้
แรงเกินไป
Ally slain.
สัตว์ชิบหาย ใคร สาน่ะโอ้เรียบร้อยเหี้ยตายหมดกูดูโศกแล้ว
Enemy killing spree.
โอ้ยเหี้ยแม่งมาหมดเลยสัตว์
โอ้ยังมั่วเลย
ตัว
โดดข้ามได้ไหม
ตัวนี้จะเสีย
เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวผม
กูบอกอยู่อย่างโง่ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อันติพี่
เฮ้ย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 กดฟรีให้ได้
Enemy rampage.
โอ้ยสัตว์ไม่ทันเลยอ่ะตีไม่ทัน
ไม่ทัน
skill ดึง ไม่ทันเล
The enemy team has slain the dragon.
ย กูบอกอยู่ให้ถอยยัดแม่พูดเข้าไปหาแม่
ไอ้ก็ตอนแรกมาเห็นมันไฟอยู่แล้วผมสตาร์ทเครื่องมาแต่บ้านอะ
มึงทำเหี้ยอะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร ไอ้เย
ตอนแรก้เห็น
ย มึงจะไปบวกกับเหี้ยอะไรกูก็บอกอยู่ให้ถอยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงจะสตาร์ทเครื่องหัวคุยแค่ช่างมึงชนกำแพงไปเลยไอ้เหี้ยโง่
มันไฟอยู่สตาร์ทเครื่องมาแต่บ้าน
ไอ้เหี้ย มึงก็เห็นอยู่มันถอยกันหมดแล้วเว้ย
เครื่องมันสตาร์ทมาติดแรงกันไป
ไอ้เหี้ยไอ้ก็เห็นอยู่ว่าไม่ถอยกันหมดแล้วไอ้เหี้ยพูดเข้าไปหาแม่
เอ้า น้องก็แฟดดี
Bottom turret is under attack.
กูเล่นรองเท้าเกาะด้วยอ่ะกูโดนซีซีทีกูตายห่าเลย กูจะตายไหมเนี่ย โดดใส่แม่ง
สวยจอร์จโอ้ยอย่างแรง อย่างแรงเลย
Enemy slain.
โอ้โหไอ้ เหี้ย
Enemy is unstoppable.
สู้ไคสาไม่ได้เลยอะ
Enemy double kill.
ไอ้เหี้ยนั่นสู้ ไคสาไม่ได้เลย
Enemy is dominating.
สเตตี้มันจะสตันไคสา
28แล้วพี่
โอ้ยเหี้ย โคตรกาก
โอ้ใครสามพุ่ง ตาม
Enemy is godlike.
ไม่อีเดน
อ้าวหนีป่าเขาเจอจระเข้
Inhibitor turret is under attack.
อะไรนะ หนีปากเข้าเสือ
มั่ว
จ้า
จระเข้มึงเรียนประโยชน์กัน
มั่วเหี้ย
จ้า มั่วเลยกู เยี่ยมแบบนี้ไอ้สัตว์นี้ตรงนี้
หนีปากหนี หนีปากเข้าเสือจระเข้
ไอ้เหี้ยนี่มั่ว
Inhibitor turret is under attack.
เย้มั่วเลยกู
Turret lost.
เฟีย กัดไม่โดนอีกโอ้โหไอ้เหี้ย auto
โดนไม่โดน เป็นออนโลกับด้าน
skill
เหี้ยคือกูกะ
เล็ง
ผม
แบบว่าแฟดไปแล้วหนีไอ้เหี้ยแฟดไป
ไม่ได้
ว่ามัน
เจอสอง
กูแหลกอะ
auto อ่ะ
ตัว
กูเล็งไม่ได้กูแหลก
ผมว่ามัน auto พี่ไม่เกี่ยวเป็นเดออนเนี่ย
เล่นป้าเล่นป้า5 วิ5 วิ5 วิสามารถชนได้ใครได้คนหนึ่ง
ชนไม่โดนหรอก
เฮ้ยเล่นไปก็แพ้สัตว์
โดนโดน
ใครสาเกิดยัดแว่ เล่นไปก็แพ้ไอ้เหี้ย
ออยเหรอ
ไอ้เหี้ย วิ่งผ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิ่งผ่านชนโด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 น
โดนใคร
เฮ้ยไม่โดนละ
ออยเหรอ
โดนใคร
เชื่อดิกู
เอาตายอ่ะโอ้ยจมเดียตู
อันนี้ทำรายการอ่ะ
เฟีย
เฮ้ยเฮ้ยเกาะกากอย
เล่นเกมเล่นเกม
เชียเชีย
เกาะธรรมดา
เล่นแอลเล่นแอล
เชีย
เฮ้ยมันสับกู
League of Legends
สับผิดสับผิดเอามึงสับผิดเอามึง
เชีย
Ally
เชียกูมั่ว
สับผิดเอามึง
slain.
กูมั่วเลยกู
สับผิดเอามึง
Enemy is
มั่ว
มาดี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 ตีกูกูตายไปแล้วไอ้ควายกูตายไปแล้ว
legendary, godlike. Enemy slain.
มั่
Enemy
วชิบหายเลย
ตายไปแล้วกู
กูเล่นอะไรเนี่ย
is legendary.
โอ้
Enemy triple kill.
อยากติดหลัง
ไอ้เหี้ย
Enemy is legendary.
เออ เออ
Ally slain.
เหี้ยอะไร
ไอ้ยังกูโดน
เหี้ย
Shut down.
ทุกอย่างเลยโดนทั้งอันติวีไออันติกาเลน
Aced.
โอ้
ไอ้อันติกาเลนอันติดาเลียสแต่ไม่ก็ยังจะตีกูต่อกูตายไปแล้วนะ
แพ้แพ้เหี้ย
โคตรมั่วเลย
ให้กดยอมแพ้
กลัวแบตไดออนไอ้เหี้ยดูมันตายดิ
เปิดคลิปมาแพ้ เลย
ดูไปเดี๋ยว
อะอะไร
คลิปมาแพ้เลย
อะไร
Nexus is under attack.
อ่ะ
ล้มเหลว คลิปที่ล้มเหลว
ว่ากูก็กดเลนกลางกูดีนะ กูกดเลนกลางกูดีนะ
จอร์จ ขอโทษด้วย pentakill ของนายเนี่ยไม่ได้ลง
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อย่างมั่ว
เฮ้ยเอาไปลงช็อต เนี่ยกูไม่ช็อตโออยู่
เมื่อกี้เสียง
ก็ไปตอบช็อตไปแล้ว
เมื่อกี้เสียงผีปะ
เดี๋ยวคอย
ตอนนี้ยังอยู่ปะ
รู้
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> คลิปมึงจะเป็นคลิปลูกเมียน้อยไปจอดกูจะลงไปทั้งดุนเลยแล้วกูไม่ตัดอะไรทั้งนั้น
ตุเล
ก็ส้นตีนเลยจะเล่นชื่อไม่ออก
อย่างมั่วเลย
ขอ จบรายการแต่เพียงเท่านี้ยังรอคลิปหน้า
ไม่ทัน
อีกไม่กี่นา
ทันยาตา
อีกไม่กี่นาทีนี่แหละรอก่อนบาย